สวัสดีครับคุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากรในรายการสรุปข่าว วิเคราะห์ราคาและสรุปกลยุทธ์ การลงทุนในช่วงเช้าในห้องเทรดของพวกเรานะครับ ประจำวันที่ 7 เมษายน 2566 นะ ตลาดเมื่อคืนไม่ตอบสนองนะต้องบอกว่า ตอบสนองน้อยมากกว่าเพราะว่า ราคาทองเนี่ยซึมๆบิตคอยน์ก็แถวๆ 28,000 ตลาดหุ้นนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยเงียบๆนะ คงจะดูกันที่คืนนี้ครับคุณผู้ชมในส่วนของตัวเลข นอนฟาร์มหรือตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตร เรียกกลับอีกด้านหนึ่ง ก็คือตัวเลขจ้างงานนอกภาคเอกชนนะ ก็จะสื่อถึงว่าธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ย มีทิศทางอย่างไร ในส่วนของดอกเบี้ย คำว่าทิศทางอย่างไรคือตลาดคาดกันหมดแล้ว ก็ยังไม่รู้จิตรู้ใจคุณเจโรมนะว่าจะเอาอยัางไงกันต่อนะครับก็ชวนเล่นกันสายเทรดก็คงชอบแต่ว่า ถ้าสายที่เป็น ถือยาวๆหน่อยสายกลางสายยาวถืออาทิตย์หนึ่งพวกทองพวกบิตคอยน์พวกนี้ ก็ต้องประเมิน ง่ายที่สุดก็คือดอลลาร์อย่างที่เคยชี้ให้เห็นมาโดยตลอดนะครับทุกคน คุณวิทยาคุณสวิตตี้เข้ามาทักทายกันสวัสดีนะครับ มาดูกันที่ราคาทองก่อนนะครับก็ตรงนี้ก็ต้องพูดเขาบ่อยเพราะทำ new high ไปเรื่อยๆล่าสุด 2,700 นะก็ กราฟเป็นแท่งเดือนพื้นฐานแท่งเทียนก็ต้องรู้ กราฟรายมันนี่คือมันเคลื่อนไหวอยู่อย่างเงี้ยแท่งเดียวขึ้นสลับลงจนกว่าจะจบเดือน ก็ยังดีที่ทองโลกทำ high ส่วนทองไทยเมื่อวานก็ปิดจุดสูงสุดต่อนะ 20,000 32,500 สำหรับราคาทองคำแท่ง 96.5 จากสมาคมค้าทอง ส่วนรูปพรรณไม่ต้องสืบครับ 33,000 นี่คือจุดสูงสุดของเขา นะเพราะงั้นเนี่ยถ้าสมมติใครแต่งช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยทีมลูกเขยก็ สินสอดจากสาวเจ้าก็แพงนิดนึง แต่มันกลับอีกมุมนึงก็จริงอย่างที่ได้ย้ำไปใครที่แต่งมาก่อนสินสอดก็เรียกกันเป็นบาททอง10 บาท 20 บาทเนี่ย ประสบปัญหาขาดสภาพคล่องเนี่ยสถานธนานุบาลของรัฐนี่ก็ช่วยได้ ในยุคที่เข้ายากหมากแพง ก็มีทองเอาไว้ก็อย่างที่บอกนะมันก็ช่วยได้หลายแบบหลายมุมจะเทรดก็ได้จะถือก็ได้ มันเป็นภาพที่เอามาให้ดูและย้ำทุกครั้งว่ามันไม่ขายไม่ขาดทุน แต่ระยะเวลาในการถือมันต้องอดรนทนกันนิดหนึ่งทุกคน คุณภวัตนะครับแล้วก็คุณ Apple เข้ามาทักทายกันสวัสดีนะครับ เงียบๆหน่อยนะครับช่วงวันหยุดวันจักรีวันนี้วันศุกร์บางท่านอาจจะลายาวยาวถึงสงกรานต์นะเพราะฉะนั้นในห้องเรียนเนี่ยก็เลยบอกว่า อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าต้องหยุดให้ เพราะบางคน เดินทางไปต่างประเทศไงหนีร้อนกัน แต่การหนีร้อนมาเนี่ยกรมอุตุก็ออกมาเตือนนะครับอันนี้ขับรถขับราระวังนิดนึง 6-9 เนี่ย ทั่วไทยเลยพายุฤดูร้อนระวังกันนะฝนตกๆเนี่ยอากาศเปลี่ยนก็สุขภาพก็ต้องเช็คกันนิดหนึ่ง คราวนี้มาต่อนะหลังจากที่ มีปัจจัยน้อยๆเนี่ยมีอะไรบ้าง IMF ครับออกมาหวั่นปมขัดแย้ง จีนกับสหรัฐจะกระทบการลงทุนมันกระทบแล้ว มันก็ตีกันเองเดือดร้อนทั้งโลกแย่งความเป็นเบอร์หนึ่งแย่งเป็นนักเลงปากซอยคุมกันแค่นั้นเอง GDP วูบทั้งโลกตลาดหุ้นครับกระทบทั้งโลก นี่คือเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งดอกเบี้ยแพงทั้งโลกเงินเฟ้อมาก็อีกเรื่องหนึ่ง มันชี้ไปด้วยกันและ นะครับดีหน่อยที่ถ้าสมมุติว่าส่วนของราคาน้ำมันเมื่อวานปรับตัวลง จริงๆวันนี้มี โบรกหรือธนาคารผมจำไม่ได้เขาจะไป100 เหรียญแล้ว แต่ต้องผ่านแนวต้าน80ก่อน เวสเท็กซัสตัวนี้ นี่ physical นะครับ คือซื้อแล้วก็รับของจริงกันเคยติดลบมาแล้วตัวนี้ต้องไปรับกันที่ ในทะเล <laughs> ไม่มีใครเอาน้ำมันแต่ตอนนี้เพื่อนเริ่มกลับมาเอาแต่น้ำมันเนี่ยเราอาจจะมองในมุมที่ว่าอ้าว GDP ลดน้ำมันต้องร่วงขอโทษทีมี OPEC Plus อยู่ย้ำเสมอวิธีคิดง่ายๆไม่มีพ่อค้าคนไหนอยากขายขาดทุน พอราคาน้ำมันจะลงเขาลดกำลังการผลิตครับคุม demand supply ได้ สมัยก่อนเนี่ยผู้นำซาอุเนี่ยค่อนข้างจะซี้กับสหรัฐ ไม่ใช่องค์ปัจจุบันนะเจ้าชายสักองค์หนึ่งผมจำชื่อไม่ได้จริงๆแต่หลังๆเขาแตกคอกัน ในส่วนของคุณจาเมียคาซอกกี้นั่นแหละก็ไปโดนซาอุโดนด่า คุณโจไบเดนลงทุนบินไปถึงซาอุก็ไม่เป็นผลที่ทำให้ซาอุดีอาระเบียเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อให้น้ำมันตกมันก็วนกลับมาลูปเดิมครับอย่างที่เราได้เห็น ว่าไม่มีพ่อค้าคนไหนอยากขายขาดทุน แล้วน้ำมันไม่ลง พูดตรงๆว่ารัสเซียก็มีตังค์ทำสงคราม ทีนี้เนี่ยในพวกเรื่องรัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์มันจะขึ้นหน้าหนึ่งเยอะหน่อยวันนี้ ยูเครนก็มาหารือแนวทางร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ หารือไม่ได้เป็นเหมือนฟินแลนด์ฟินแลนด์แป๊บเดียวเป็นได้อย่างที่บอกไปฟินแลนด์ก็มีอาวุธมีปืนนะบ้านเขา ดูแลตัวเองได้แต่ยูเครนเนี่ยถ้าสมมุติเป็นนาโต้ปั๊บนาโต้ต้องรบทันที แล้วใครอยากจะเข้าร่วมสงคราม มันไม่ใช่ในหนังนะอันนี้ชีวิตจริงนะพังทั้งนั้นนะเข้าร่วมสงคราม แต่ก็เป็นข่าวให้โลกทั้งโลกรับรู้ว่า กำลังช่วยกันอยู่แค่นั้นเอง ทีนี้ดอลลาร์เนี่ยเมื่อคืนมันแข็งค่ามาทำให้ทองเนี่ยปรับตัวลงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดอลลาร์เนี่ยถ้าสมมุติเขาขึ้นมายืน102ง่ายคิดง่ายๆเลยครับวันนี้ ลงหมด ยืน102ในทางกลับกัน101ถ้าหลุด ก็มีกำไรกันต่อ จะได้เป็นพื้นสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มศึกษากันด้วย นะแม้ตัวเลขขอรับสวัสดิการว่างงานน้อยลงกว่าคาดอย่างที่ข่าวบอกเห็นไหมตลาดไม่ได้รับข่าวเรื่องนี้ ไปว่ากันที่จ้างงานเอกชนเลย แค่นั้นจบในข่าวภาคภาษาไทย คุณ Apple คุณ Relearn Reskill คุณนิรมนเข้ามาทักทายกันสวัสดีนะครับ อันนี้ข่าวดีเซลลงนะ50 สตางค์นะครับก็ใครเดินทางก็ลองเช็คเบนซินด้วยว่าลงตามหรือเปล่า ตัวนี้ทองครับปรับตัวลง นะเขาอ้างอิงไปถึงตัวที่เอกชนเขาสำรวจจ้างงานภาคเอกชนเพิ่มขึ้นมันเป็นตัวเลขเมื่อวัน พุธไปแล้ว ISM Manufacturing Non Manufacturing ก็ภาคบริการนี่ก็ลงหมด ข้ามขอรับสวัสดิการว่างงานไปเพราะฉะนั้น เรื่องเดียวครับนักลงทุนจับตาจ้างงานนอกภาคการเกษตร และคาดว่าจะเพิ่มน้อย หลังจากที่พุ่งมาก่อนหน้านี้ ถ้าเอาตามเนื้อผ้าตีความตรงตัวตลาดไม่เล่นแผลงๆนะครับ น้อยกว่าเดิมและน้อยกว่านักวิเคราะห์คาดดอลลาร์อ่อน นั้นเตรียมตัวกัน มันย่อลงมาเนี่ยดูสัญญาณกันดีๆ price pattern ในทางฝั่ง YouTube ส่วนต้องเทรด indicator ประกอบอย่างไรเนี่ยก็ต้องเช็คกันให้ละเอียดนะฮะ มาดูทางฝั่งบูมเบิร์กบ้างไอ้ตัวนี้ IMF เตือนมาแล้วนี่เราเป็นข่าวภาคภาษาไทย ตลาดหุ้นไม่ได้ไปไหนเลยตอนนี้ก็รอเรื่องดอกเบี้ยตีความกันยังไงต่อ ทีนี้ทางฝั่ง CNBC วันนี้หน้าหนึ่งที่กินไปเนี่ยมันกินเรื่องอสังหาริมทรัพย์ หลายๆตัวละครที่อยู่ใน Big Short เนี่ย นักข่าวว่าตามไปสัมภาษณ์คนคนนี้ไม่น่าจะเป็นคุณไมเคิลเบอร์รี่นะ ไปตามดูแล้วกันว่าอีกท่านหนึ่งเป็นใคร สาระสำคัญคืออะไรเขาให้ ความเห็นว่าตอนนี้ ตลาดอสังหาสหรัฐเนี่ยตั้ง ราคาสินทรัพย์แพงเกินไปตั้ง 20% เกิน overprice โดยไม่พิจารณาความเสี่ยงถ้าตามรูปเนี่ยมันน้ำท่วมเฮอริเคนอุทกภัย แล้วดอกเบี้ยขึ้นอีกมัน2ปัจจัยแทงเข้าไปตอนนี้ ทีนี้เนี่ยเจ้าของบ้านนะสมมุติว่าผ่อนเสร็จแล้วมันก็ไม่มีปัญหามันก็ต้องสู้กันต่อ แต่ข่าวว่าราคาบ้านที่สูงเนี่ยเขาเอาไปไว้ที่ไหนก็เอาไปกู้ธนาคารต่อ ถูกไหม เพราะฉะนั้นภาพเดิมเลยประวัติศาสตร์เดิมๆถ้าสมมุติว่าไม่มีตังผ่อนธนาคารก็รับขี้ไปพูดตรงๆอย่าหาว่าเป็นคำหยาบแล้ว ทีนี้ธนาคารล้มใครช่วยไม่ช่วยก็ล้ม มันจะเป็นภาพเดิมแต่ อย่าฟังแล้วเคลิ้มอย่าเพิ่งฟังแล้วตกใจเขาประเมินไว้ว่าอาจจะไม่หนัก อย่างแรกเลยคือมีประสบการณ์กันแล้วตอนล้มตอนนั้น อย่างที่สองก็แก้กันแล้วว่าเดี๋ยวธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเป็นไงมีสภาพคล่อง ด้วยการอะไรเอาพันธบัตรไปวางก็คือบอนด์ คิดสนุกสนุกสมมุติไม่มีพันธบัตรแล้วครับท่าน คุณจโรมผมไม่มีพันธบัตรแล้วถ้าเขาเล่นเอาบ้านมาไว้ที่เฟดล่ะ <laughs> แล้วเอาตังกลับไปเดี๋ยวเฟดให้สภาพคล่องต่อ อันนี้ก็สนุกอีกเหมือนกันก็ไม่ว่าบ้านหรือพันธบัตร มันจะทำให้งบดุลของทางฝั่งธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐสูงขึ้น ตีความข่าวแล้วก็แง่กันแบบนี้ทุกคน ที่เหลือก็เงียบไม่ค่อยมีอะไรแล้วข่าวนิ่งๆกันหมดคุณอีลอน มัสก์เองเนี่ยก็ AI มันเริ่มอันตรายก็ขอให้หยุดคุณบิลเกตบอกไม่เห็นด้วยงั้นก็เป็น ในมุมของเศรษฐีโลกเขาเถียงกัน แวะที่ Binance นิดหนึ่งไม่จบนะครับ ฝั่งออสเตรเลียนี่ก็ regulator ยกเลิกใบอนุญาต เอาอีกแล้ว Binance เห็นไหม regulator จะมีเข้ามาบทบาทมากเลย เมื่อเช้าเนี่ย short brief ของทางฝั่งคริปโต แถวลาตินอเมริกาเขาจะสร้าง stable coin แล้วนะ ไม่ใช่ประเทศนะ ธนาคารเอง ก็ถามว่าทำไมคุณ มีเขาเรียกว่าธุรกรรมกับธนาคารตอนนี้ มันเป็นเงิน fiat เงินกระดาษอะ แล้วถ้าการใช้น้อยลงจางๆลง เฮ้ยทำยังไงดี ฉันก็ต้องสร้างไง อย่าฉันจะไปเอาบิตคอยน์เลย ฉันสร้างไม่ได้ ฉันสร้างอะไร stable coin ที่อ้างอิงกับอะไรดอลลาร์แบบนี้พอคุยกันได้ไง นี่แถวลาตินอเมริกานะ เพราะว่า custodian bank ของทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยที่เขา พยายามมีเป็นสินทรัพย์ digital currency ขอสมัครสมาชิกของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐใช่ไหมไม่รับ <laughs> คือถ้าล้มมาก็เท่ากับรัฐอุ้มบิตคอยน์อุ้มคริปโตมันก็ไม่เอา Binance ก็ต้องทนปัญหาตัวนี้นิดนึง มันก็จืดไปหน่อย มันก็บิตคอยน์กับ ETH ที่พอจะดูได้ แต่ ETH วันนี้เจอแรงเทขายค่อนข้างลงเยอะกว่าชาวบ้านก็นะ 1.69% หลุด 1,900 มา คือตัวแม่ไม่ขึ้นเนี่ยมันลำบาก ตัวแม่ทรงๆอยู่ไม่หลุดเนี่ยก็ต้องเช็คกันว่าตัวไหนจะเล่นกันก่อน วันนี้ซึมๆกันหมดก็รอตัวหลักตัวแม่อย่างบิตคอยน์ ส่วนทองถึงแม้ยืนได้นะครับแถวๆ 2,000 เหรียญนะทอง spot เนี่ย แต่มันเจอแรงเทขายเหมือนกัน ระวังดอลลาร์ครับทะลุขึ้นมายืน 102 อันนี้เขาอาจจะหลุด 900 2,000 มาเจอ 1,980 เนื้อหาข่าวก็บอกว่าตอนนี้มีการขายลงมามากขึ้น สาระสำคัญเลยครับ ถึงแม้ว่าทองเนี่ยจะต้านเงินเฟ้อได้ แต่ อัตราดอกเบี้ยจะเป็นศัตรูกับทอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไปดูฝั่ง สมาชิกธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐก็ยังบอกว่าตอนนี้ก็ยังก็ต่อสู้กับเงินเฟ้อ จะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อทำให้เงินเฟ้อต่ำเป็นแค่คำพูดจุดตัดสินใจไม่รู้ตลาดเลยมาจับตัวเลขเศรษฐกิจว่าเอายังไงกัน อย่างน้อยที่สุดเทรดก็มองว่าวันนี้ 2,000 เหรียญยังพออยู่ได้เราเผื่อนิดนึงอย่างที่บอกไป 1,980 ทดไว้ในใจด้วย ไม้หนึ่งไม้สองเตรียมตัวกัน คือบางคนน่ะอยากจะเข้าไม้เดียว 100% จุดไหน มันก็ไม่ผิด แต่ภาษาชาวบ้านก็คือวัดดวงเงินก็เหมือนซื้อหวยนั้นได้วิธีคิดแบบนี้ ทีนี้สมมุติแบ่งเท่าไหร่ไม่รู้ก็แล้วแต่คุณ คุณได้ 2,000 เหรียญแถวๆนี้ แล้วขึ้นไปกำไร มีกำไร จิตใจของคุณนะ จะหดหู่หดเหี่ยวเพราะฉันไม่ซื้อให้ 100% คุณแบ่งมาตรงนี้ กลายเป็นว่ามีกำไรและมีความทุกข์กันก็ไปอีกคนเรา คุณเลือกเองบริหารเองพอร์ตการลงทุนแต่บางคนอ่ะมีกำไรมีความสุข กับสิ่งที่มี นะมีการประกันความเสี่ยงเผื่อมันลงมาด้วย บางคนบอกงั้นผมจะตัดขาดทุนดีกว่า แล้วผมมารับใหม่ 1,980 ก็ไม่ผิดครับ ดูกราฟราคาประกอบนิดนึงแค่นั้นเอง นะทีนี้วันนี้ครับโฟกัสเลย เจอกันเลยว่าตัวเลข Job Report ของฝั่งสหรัฐเป็นยังไง ชี้ไป loop เดิมครับ ดอลลาร์เป็นยังไง นี่คือสาระสำคัญของวันนี้นะ มาต่อที่เทรดเดอร์กันบ้างวันนี้ก็นำเสนอพันธบัตรยูเครนโดนลดเห็นไหม จะหารือคือฟินแลนด์เข้าไปแล้วนงยูเครนเนี่ยเข้าไม่ได้ พันธบัตรของเขาเนี่ยโดนลดเกรด จาก Triple C plus เหลือ Triple C มันต่ำกว่า Triple B มันคือ junk bond เนี่ย คือต้องชนะสงครามอ่ะถึงจะมีเกรดดีขึ้น หรือเข้านาโต้ได้ ซึ่งมันยาก นะว่าเพื่อนก็ไม่อยาก จะรบให้ ในตัวหลักของวันนี้ที่กดดันทองคือเฟด balance sheet เขารายงานว่าลดลง หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อแล้วแต่สมมุตินะ ถ้าสมมุติเขาลงมาเป็นแบบนี้ต่อ อันนี้ระวังทองพักฐานถูกไหมเพราะ balance sheet ลดลง แต่ในทางกลับกันนึกถึงตัวเลขวันอังคารวันพุธเนี่ย ถ้าเขาทำ new high job opening ไงมันลดลงต่ำกว่า low ใช่ไหมของเงิน ชั้นใดชั้นนั้นถ้าเป็นเทรดเขาจะมอง high เดิมกับ low เดิม จุดนี้กับจุดนี้เอายังไง balance sheet ก็จะเป็นตัวที่จับ ง่ายกว่านั้นก็คือดอลลาร์เป็นตัวสะท้อนภาพ ผมไม่ต้องถามว่าก็ทำ QE ไม่ทำ QE ก็หาตังค์มาจากไหนอันนี้ทุกคนก็รู้กันหมดแล้ว เหลือนะ น้องเล็กบิตคอยไม่ใช่ไม่มีประเด็นนะครับ วันนี้ option เนี่ยมันหมดอายุ จำเลยทุกวันศุกร์ทุกอาทิตย์กัน แต่ฝั่งที่เป็นซื้อเนี่ยจะ disadvantage ก็คือเสียเปรียบสักนิดหนึ่งถามว่าทำไม เขาไปวางกันเยอะๆ แถวๆประมาณสัก30,000กว่า ดอลลาร์ร่วงไม่ยืน102แบบนี้พอหวังได้ แต่ฝั่ง put ตอนนี้มีกำไรกันแล้วพอหวังแค่เท่าไหร่28,000ซึ่ง rate 28,000เนี่ยมันอยู่ที่60ล้าน27,000 26,000 27,000 150ล้านมากกว่านั้นอีก ฝั่ง put มันวางกันที่ 6,000 สัญญาเห็นไหมกับ 3,500 สัญญา ในขณะที่เทรดเดอร์ไปจังๆ แถวๆ 29,000 กับ 30,240 ล้าน คุณต้องหวังให้ดอลลาร์ตกแรงๆถึงราคาจะขึ้นไปแล้วก็take profit กันได้สำหรับสาย option ทั้งหลาย คราวนี้มาทางฝั่งทองบ้าง เริ่มมีการประเมินกันแล้วว่าบางทีเฟดกับดอลลาร์เห็นไหมครับ จะหยุดทองไม่ให้ไปต่อได้ก็เรื่องเดิม ถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ย ตลาดก็จะมาคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจ ส่วนทางฝั่งคุณจิมไวคอฟเองก็บอกว่าตอนนี้เป็นการ take profit เห็นไหม ยังมองเป็นการ take profit แต่ถ้าหลุด 1,980 ล่ะ มันพักฐานถึงไหน อย่าลืมว่ารอบใหญ่ก็ยังมี ธนาคารกลางก็รออยู่นี่ แต่ก็ไม่ซื้อแพง เขาจะซื้อตอนที่ไม่มีใครเอา มันจะต่างกันอย่าฟังแล้วเคลิ้มเนี่ยฉันซื้อตามธนาคาร ธนาคารกลางเขาซื้อแล้วโห ยาวมากนานมาก ใครเงินไม่เย็นพอใจไม่นิ่งพอเนี่ยอย่าทำตัวแบบนั้น นะแต่ถามว่าพอหย่อนหย่อนไว้ได้ไหมเวลาลงมาเยอะอันนั้นไม่ผิดทอง นะสาเหตุสำคัญมีพาดหัวข่าวอ่านให้ดูแล้วก็คือเรื่องดอกเบี้ยนั่นแหละ กด Fed Watch 2 ที่เขาเอามาอัปเดตในตอนนี้โอกาส 50-50 นะ จะขึ้นก็จะคงดอกเบี้ยก็ได้ นะแต่ถ้าสมมุตินะ NFP ไม่ใช่ NFT ของน้องๆคริปโตนะ Non Farm Payroll ตัวย่อ Job Report ก็เรียกหลายตัวเลยก็นะตัวเดียวกันหมดนะ อาจจะทำให้นะถ้าสมมุติว่านะประกาศออกมาแล้วเนี่ย มันน้อยกว่าเดิม เขาคาดครับเขาคาดว่าดอลลาร์จะอ่อนเพราะไม่ขึ้นดอกเบี้ย เห็นอย่างทองอาจจะไปต่อเราอย่าเพิ่งหวังไกล high เดิมก่อน 2020 นะจุดตัดไป 2035 2050 2070 Gold Future 2075 ตรงนี้เลือกเอาถ้าขึ้นมา จะเอากำไรจุดไหนทุกคน ครับคราวนี้ จุดสำคัญก็คือทุ่มครึ่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขว่างงานไม่ว่าจะเป็น NFP Non Farm Payroll เห็นไหมจ้างงานเอกชน Job Report ก็แล้วแต่ ของเดิมเนี่ย 301,000 เมื่อวานเนี่ยของเดิมขอรับสวัสดิการว่างงาน น้อยกว่าเดิมเห็นไหมครับน้อยกว่าเดิมแต่มันมากกว่าคาดครับมากกว่า 200,000 ถ้าตลาดจะทรงๆบางทีอาจจะ 250,000 260,000 อันนี้ก็ไม่มีใครกล้าเปิดเกมแต่ก็ไม่แน่ สมมุติว่านะครับเขาจะ คาดว่าชะลอเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยขอให้หลุดสัก 230,000 น้อยกว่าเดิมชัดๆน้อยกว่าคาดด้วยแบบเนี้ยใช่ละ ตัวตอบสนองต่อไปเช็คต่อดอลลาร์มันต้องหลุด ให้ดีหลุด101ไปเลยเจอ100ถ้วนๆแบบเนี้ยนี่คือภาพที่บวกกับทอง นะในทางกลับกันสมมุติประกาศสัก 300,000 โอ้ยลงไม่เยอะแบบนี้ดอลลาร์แข็ง พอดอลลาร์ยืน102เป็นไง เรียบร้อยครับพักฐาน เพราะฉะนั้นเทรดสั้นมีจุดตัดขาดทุน กลางกับยาวไม้สองก็ต้องเตรียมตัว อย่าลืมว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเฟดไม่ได้เจอปัจจัยเดียว ในเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจเรื่องเงินเฟ้อล่ะ เรื่องธนาคารที่แผลยังไม่สุดล่ะ แล้วตามมาด้วยอสังหาริมทรัพย์ที่คนก็ไปกู้กับธนาคารล่ะ ตัวเนี้ยต้องดูเป็นทอดแต่ต้องเรียงลำดับว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก่อนอะไรจะเกิดขึ้นหลังในภาพกลางกับยาวครับคราวนี้ต่อมามาดูที่ตลาดคริปโตเคอเรนซีบ้างเรากำลังอยู่ในกรอบเนี้ยยังไม่ทะลุ ทะลุไปเปลี่ยนเทรนสมมุติไป 30,200 เนี่ยถือว่าดี ถ้าย่อลงมาแล้วสวยเลย ค่อยเข้าต่อสำหรับคนที่เอากำไรออกไปแล้ว แต่นั่นคือผู้คนถือคนเทรดอีกเรื่องหนึ่งมันต้องเข้ามาทีละนิดทีละหน่อยหลายชั่วโมงเป็นยังไงมันอยู่ภาพนี้เอง price pattern ตอนนี้ยังยืน 28,000 ได้ 27,900 เมื่อวานนี้ก็ขยับขึ้นมาหมดเลยก็ยังถือต่อ ระยะสั้น symmetric triangle ถือแล้วถือต่อครับแต่คนที่อยากจะเข้าต้องเห็นภาพแบบนี้ คือเป็นขอเป็นสีฟ้าดีกว่าอ่ะนะ จากเมื่อวาน 20,000 วันนี้ตั้ง 27,900 นั่นแหละจุด cut ถ้าคุณเห็นภาพแบบนี้ดอลลาร์เริ่มอ่อน 28,110 เข้า และอย่าเพิ่งหวังไกลเอาสุดปลายทาง 28,500 ถึง 28,700 ระบายความเสี่ยง ชุดที่ 2 อาจจะพาไปขายแต่แถว 29,000 30,000 ถ้ามันขึ้นแรงไม่ผิด ถ้าดอลลาร์ร่วงดูภาพประกอบแบบนี้ ชั้นใดชั้นนั้นราคาไทยล่ะไม่แตกต่างกัน ตี symmetric triangle ตัวใหม่ มาเป็นแบบนี้ นี่ 954,000 ยังคงพอยื้อถือได้ครับ จุดตัดขาดทุนคุณอาจจะร่นมาที่ 948,000 950,000 อันนี้ได้หมด ถ้า break out ออกแบบนี้แล้วดี สมมติเข้าที่ 956,000 ก็ได้อะแพงหน่อย แต่จะชี้ให้เห็นคือ 970,000 ก็พอ ไม่ต้อง 988,000 อย่างเงี้ย แต่แบ่งขายได้ตัวนี้ตัวนี้ข้างบนขึ้นไปขาย 990,000 แบบเนี้ย พอเขาถึงล้านเนี่ยเวลาย่อลงค่อยกลับมาเก็บใหม่ เหมือนเดิมถ้าพี่ใหญ่ลากทองลากบิตคอยตามดอลลาร์ร่วงภาพแบบนั้นเนี่ยคือได้ทำกำไรกันต่อ นี่คือในส่วนของตัวหลักตัวแม่ ETH ล่ะเดียวกันนะมาละ ETH ถ้าจะเข้าจุดตัดขาดทุนควรจะอยู่ที่ 1,860 ย่อลงมา 1,880 1,880 อันนี้เข้า แล้วไม่ต้องหวังไกลครับ 1,930 1,970 หรือ 2,030 จะขึ้นแรงแบบนี้คือ high เดิมของเขา ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเรามาดูภาพรายวันก็จะเห็นแนวต้านที่เขาเจอมาโดยตลอด ตรงนี้จะเป็นเป้าถัดไปของ ETH ส่วนใครหวังยาวถือยาว 3,000 2,800 นั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะถ้าขึ้นไปถึงตรงนั้นจริงมันจะได้ทรงหรือ loop การขึ้นที่ค่อนข้างจะดีเลยเลยทีเดียว แต่อย่าเพิ่งไปคิดไกล เอาตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน พื้นที่ตรงนี้เป็นของเทรดเขา เขาอาจจะเล่นกันแถวๆนี้ก็ได้ครับ คราวนี้ก็ย้ำเสมอสำหรับสายแปลง บิตคอยน์กับทองตอนนี้มันไม่ค่อยขึ้น พอไม่ค่อยขึ้นแบบนี้คุณแปลงแพ็คเป็นอะไรถ้าบิตคอยน์ขึ้น ถ้าอยู่แบบนี้ต่อก็แปลงเป็น USDT ก็ขายออกเป็นตัวนี้ แต่ถ้าสมมุติบิตคอยน์ถูกลงแบบนี้คุณก็ขายทองออกไปเป็นบิตคอยน์ ETH เช่นเดียวกันนะภาพอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ ETH เวลาขึ้นมาขึ้นแรง ถ้าเขาขึ้นมาก่ออยากแปลงเป็นบิตคอยน์ก็ไม่ต้องขายเป็น stable coin แล้วซื้อบิตคอยน์ไปแปลงเลย Binance มันมี ETH คู่อะไร BTC ได้ครับ ย่อลงมาก็เอาบิตคอยน์มาซื้อ ETH ใหม่ก็เรื่องเดิมทั้งหมดทุกแต่ทรงตรงนี้ถ้าเขายืนอยู่ในถือว่าดี ETH จะได้ทรงในการขึ้นที่เป็นเขาเรียกว่า sideway up ฐานของเขา ตอนนี้ sideway อยู่นะครับมันจะ up ขึ้นไปเนี่ยฐานเนี้ยที่อยู่เนี่ยถือว่าดี ถ้าทะลุขึ้นไปเนี่ยถือว่าใช้ได้ แต่ว่าจะเจอแนวต้านตรงนี้ที่เขาจะระบายของกันชุดแรก ถ้าปึ๊บปึ๊บมาแบบนี้ต่ออันนี้ follow ได้ โดยการอะไร โดยการเอา Stable coin ซื้อ ETH นั่นแหละ แล้วรอวันแปลงบิตคอยน์ที่ข้างบน นี่ก็จะเป็นภาพที่ดีๆต่อ ถ้าตัวแม่ลากขึ้น ในตัวอื่นๆที่เคยถามก็มาอย่างเช่น DYDX ถือว่าไม่ได้น่าเกลียด ลงมาแล้วเปลี่ยนเทรน คล้ายๆ Bitcoin เห็นไหมครับเนี่ย pattern คล้ายๆกัน ถ้าเขาทะลุต่อ ก็ขอให้ทะลุ 3 ไปถึง 4 ครับใครถือ DY by DX เนี่ย DYDX อยู่ ราคาไทย high เดิมเท่าไหร่ ถ้าทะลุต่อนู่น140 แต่ 114 115 อาจจะเป็นแนวต้านสำคัญที่เขาระบายของกัน ก็เขียนไว้ก่อน 115 140 จะเป็นแนวต้านสำคัญ อีกตัวหนึ่งที่เคยมีคนถาม OP เห็นไหม OP คล้ายๆ ETH ไหมมีกรอบ ถ้าเขาจะไปต่อต้องทะลุแบบนี้ แบบนี้เห็นไหมครับ ถ้าเขาทะลุไปต่อได้ high เดิมก็ระบายของกันนิดนึง จุด2ต่อที่ 3.95 ยาวเลยก็ขอไปเจอตัวนี้เลยแบบนี้ ประมาณสัก6ถึง7 USDT ถ้าเป็น OP ไทย ตัวนี้เนี่ย high เดิมเนี่ยระบายกันนิดหนึ่งลดความเสี่ยง 107 105 แต่ถ้ากรอบของเขาเลยเนี่ยถ้าผ่าน 160 มาได้โซนตรงนี้หนาๆอยู่นะ เจออีกทีอ่ะไม่อยากจะให้ความหวังเลย ขอความจริงก่อน 160 ให้ถึงก่อน 250 อาจจะเป็นไปได้ก็เป็นภาพที่แบบว่าอ่านง่ายแล้วแบบนี้ คือชีวิตจริงอ่ะชีวิตตามทฤษฎีมันต้องขึ้นมาแบบนี้ แต่ชีวิตจริงมันจะเห็นกว่าจะขึ้นมาปูดปลาดปูดปลาดมีย่อลงมีซึมๆปุ๊บปั๊บอย่างนี้อีก ตำรากับชีวิตจริงมันต่างกันจากภาพที่ปรากฏ ตำราบางทีใช้ตัวอย่างเก่าสมัยพระเจ้าเผาไปหน่อยมันก็ไม่ผิดนะ แต่ชีวิตจริงคือกราฟที่ว่ากันจริง ๆ ราคาจริงๆเนี่ยมันจะทำให้เราต้องพลิกแพลง ไปตามรูปแบบการลงทุนก็วางดีๆครับคิดอะไรไม่ออกบอกบิตคอยน์ก่อนคริปโตเอาตัวหลักตัวแรกก่อน ส่วนใครที่อยู่ทองมาแล้วเป็นสวเทรนสูงก็แพ็กก็ไม่ได้น่าเกลียด แต่มอง Tether ไว้นิดหนึ่งเผื่อแพ็กซอสบริษัทนี้ก็ regulator เขาเล่นกันอยู่ตอนนี้ เจอกฎระเบียบ ทองมันมี XEUT ใครจะซื้อหากันก็ได้ วางพอร์ตกันดีๆสำหรับคืนนี้สำคัญที่ดอลลาร์อย่างที่บอก ดอลลาร์ร่วงแล้วได้ไปต่อ แต่ถ้าดอลลาร์แข็งด้วยการที่ตลาดตีความมันอาจจะเกิดการพักฐานครับ